พี่น้อง มะเขือเขือต้ม คำมีไงพี่น้อง มะแข้ง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สุคนครับผมมื้อนี้พอกับบ่าวนัดฮักนัด ชาแนล นะครับผมมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมากินโอ้เมนูไข่เมนูรวมพี่น้องตำบักหุ่ง รวมผักนะพี่น้องโอ้ผักหลายครับพี่น้อง มีกล้วยกล้วยโผล่มาได้จังไดบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ กล้วยโผล่มาจังไดอ้าวไข่หน่วยนึงเด้อนี่บ่แม่นหยังเด้บ่แม่น ตาอีหยังเด้อนี่บ่แม่นเด้อนี่พี่น้อง ไข่ บ่าวนัดบ่ทันได้ปอกนะพี่น้องบ่าวนัดบ่ทันได้ปอกอันนี้อันนี้ผัก บ้านผมเอิ้นผักใบเลื่อย ผักใบเลื่อยแล้วก็ แล้วก็ตัวนี้กล้วยตัวนี้มะเขือมะเขือต้มพี่น้องมะเขือต้มหน่อไม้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 เหลือจากมื้อวานพี่น้องนี่ โอ้ยอ่ะอันนี้มะเขือมะเขือเปราะนะพี่น้อง จักเปราะบ่เปราะจังไดมันคือกันกับมะเขือคืนถ้าเบิ่งมันสิเปราะหรือคืนอ่ะพี่น้องบ่หยังหลายได้ห่าง แซ่บๆน้ำบ่าวนัดเลยพี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดนจัดเลยพี่น้อง เอาเลยพี่น้องลงมือเด้อครับนี่พี่น้องทิปเข่าทิปบักใหญ่เลย โอ้ทิปเข่าบ่ทันกินเลยพี่น้องบ่าวนัดกินคนแรกโอ้ย จัดเท่านั้นตัว อืมมาเด้อพี่น้องเด้อกินพร้อมกัน แซ่บๆ อ่ะ ใส่บักเขือมันพี่น้องเนาะ มะเขือ อืม มะเขือมันต้องกัดเบิดหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวนัดสิกัดเบิดหน่วยให้เบิ่ง พี่น้อง อืม บอกกันละก็ได้ ยุบสู่พี่น้องเบิ่งก่อน คุยนะพี่น้อง พี่น้อง มะเขือเขือต้ม คำนี้ไงพี่น้อง มะแข้ง เค้นครับ เอาน้ำปลาให้เนี่ย อยู่คุณ เบานัดสิหยอดน้ำปลาน้อยหนึ่งพี่น้อง สิหยอดน้ำปลาน้อยหนึ่ง หยอดแล้วก็จ้ำนะพี่น้อง เข้ากันหลาย เดี๋ยวเบานัดกินกระเทียมให้เบิ่ง อืม เดี๋ยวเบานัดสิคุยกระเทียมพี่น้อง
บอกว่าเอาตัวนี้ใส่แม่นบ่ลูก
กระเทียม คุยเลย
บ่เปิ้ล อะไรแม่ บอกว่าเอาตัวนี้ใส่ให้เพิ่นแม่นบ่
อืม ตอนมะขามพี่น้อง อืม จำไข่มันพี่น้อง เบานัดว่าสิเฮ็ด ไข่ยางหมกตูมพี่น้อง บ่เป็นจ่อยเนาะพี่น้องมันมันสุกก่อนเนาะ สุกก่อน อืม มะเขือเปราะเนาะพี่น้องเนาะ คุยเลยพี่น้อง เขือต้ม ผักบุ้งพี่น้อง บำรุงสายตา หมักแข้ง โอ้พี่น้อง ตำเองเผ็ดเองพี่น้องโอ้ นั่นแล้วสวงบ่อบาทที่นี่ บ่หิวนอนเลยพี่น้องสวงเลยเขาเที่ยงเลยนี่พี่น้อง อืม หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง บักฮุ่งจะเป็นกรอบพี่น้อง น้ำมัน จำน้ำ คำสุดท้ายพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ บ่าวนัดกินหลายบ่ได้ กินหลายมันสิอิ่มนะพี่น้อง พี่น้องคำใหญ่เลยไข่โจ๊ะๆ ตบท้ายด้วยกล้วย ปากยังแสบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าท้องอิ่มแล้ว เอ้ามื้อนี้ก็จัดเผ็ดๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนัดเผ็ดขนาดเลยพี่น้องแค่บ่ออกอาการซื่อๆแต่ว่าตอนนี้ใกล้สิออกอาการแล้ว เอ้าคันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวนัดนำเด้อ บ่าวนัดจังสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ บ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ